สวัสดีครับพ่ออ้วนครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายในงวดของวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ของพ่ออ้วนครับในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณพ่ออ้วนก็เข้า 3 ตัวครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะได้ดูคลิป ของคุณพ่ออยู่เนาะครับสำหรับคลิปต่องวดของคุณพ่อในงวดนี้ผมก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วครับสำหรับ ช่วงใกล้เลขออกผมก็จะตาม โค้งสุดท้ายของคนที่ฝันแม่นๆมาฝาก FC ทุกๆท่านเนาะครับ วันนี้คุณพ่ออ้วนก็บอกว่าคุณพ่อได้แนวทางตัวเลขมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อด้วยกันเนาะครับเอาพ่อ โค้งสุดท้ายนี่พ่อบอกว่าฝันแล้วเนาะ
ฝัน
ครับฝันได้ตั้งแต่มื้อใดครับพ่อ
เมื่อวานเอง
อ๋อฝันมื้อวานเห็นบอกว่าฝันช่วงกลางวันบ่ครับ
กลางวันนอนหลับกลางวัน
นอนอยู่ตรงไหนพ่อนอนอยู่
นี่แหละนอนในบ้านนี่แหละ
ตรงนี้เลยบ่ครับพ่อหรือว่า
บ่นี่นอนข้างใน
ข้างใน อ๋อครับครับ โอเคครับเดี๋ยวให้พ่ออ้วนเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแน่เนาะพ่อว่าเหตุการณ์ในความฝันคุณพ่ออ้วนเจออหยังแน่เนาะครับเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นสิได้วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาเบิ่งนำกันครับผมพ่อฝันว่าจังไดนะครับ
ฝันว่าไปบ้านเก่า
ครับ
บ้านเก่าอยู่ห้วยทับท่านพุ่นละ ฝันว่าไป หากบ
ครับ
ยามมื้อคืนนะฝันว่ายามคืนแล้วไปหากบไปไต่หากบ ย่างหากบไปแล้วมีกำแพง กำแพงหยังคือจะอยู่กลางทงว่าบ่มีเฮือนคนมีแต่กำแพง ได้ขวมกำแพงเข้าไป แล้วไปเห็นผีเด็กน้อย
ครับ
น้อยหน่อยสูงประมาณฟุตหนึ่งนี่ล่ะผียังน้อยแท้กันเลยว่า
โอ้
โอ้เป็นผีตัวนี้สิขอเลขก่อนหน้าวะ ว่า ผีน้อย ถามเพิ่น ว่าบอกเลขเนี่ยเป็นหยังหูจักเลขบอกมันก็บ่ปาก ถามจะได้ก็บ่ปากถามจะได้ก็บ่เว้า โดนเติบ ผีน้อยตัวนั้นหายวับไปเลย โอ้ มื้อนี้บ่ได้กบเว้ยสิกลับบ้านก่อนว่าซะ กลับบ้านเพิ่นแนมทางมาบ้านเพิ่นมืดมืด พอทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่ง เพิ่นว่า อันอยากได้เลขแล้วมานี้สิบอกเพิ่นว่าก็บ่ฮู้ว่าเป็นไผเด้
ครับ
นี่เป็นเจ้าที่บ่ ตัวใดล่ะเลข6446แค่นี้จบเพิ่นว่าจังซั่น
อ๋อ
บ่ต้องเอาหยังทั้งสิ้นเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นบอกนะ ก็เลยย่างมาบ้าน มาจังได๋หาทางมาบ้านบ่เห็นมันมืด มืดแนมหาหยังก็บ่เห็น ก็เลย คือคักตื่นขึ้นเลย ตื่นขึ้นมาเขียนไว้เลยได
ครับ
ยันมันหลงนะ กลางเว้นนะ6446จบเพิ่นว่า คือจังว่าจังสันเนาะวะ
ครับ แปลว่าได้เลขหางเดียวเลยเนาะพ่อเนาะ
คือจัง ทางเดียวเลย
ครับ64กลับไปกลับมา6446ให้ระวัง
เพิ่นกลับให้เองเลยได
ครับ
เพิ่นว่า6446เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกแค่นั้น
ระวัง94นำเนาะพ่อเนาะ 9449ด้วย
ตัวนี้บ่ฮู้เด้อตัวนี้บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นบอกนั่น6446 แค่นี้จบเพิ่นว่า
ครับ อืม ครับพ่อได้ยินชัดเจน
หูได้ยินคักเลย จะว่าลุกขึ้นตื่นขึ้นอู้
แต่เวลาพ่อฝันได้เลขแบบนี้เนาะคือความเชื่อของพ่อนี่ที่ผมเคยเฮ็ดคลิปพ่อมาพ่อคิดว่าเป็น
มีคนมาบอกเลย
เจ้าที่ของบ้านนี่เนาะ
คือสิแม่นแต่ว่าบ่ฮู้หน้าคนน่ะก็อายุหลายแล้วล่ะ
ครับเป็นผู้เฒ่าบ่พ่อที่บอก
คนประมาณ50-60นี่ล่ะ
อ๋อผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
ครับครับ ก็คือเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับก็คือว่าคุณพ่ออ้วนนะครับฝันในความฝันนะว่าไปบ้านเก่าที่ห้วยทับทันเนาะ
ฝันก็เว้นเลยได
ครับแต่ไม่ได้เข้าไปที่บ้านนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเข้าไปเราก็จะถามเกี่ยวกับบ้านเลขที่ด้วยเนาะ
ไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้าบ้านเลย
ครับแล้วคราวนี้ก็คือในความฝันเนี่ยคุณพ่อ ไปที่ ทุ่งนาก็คือไปหาจับกบครับ
ทุ่งนาไปหากบ ว่ามันเป็นตอนกลางคืน
ครับแล้วคราวนี้ในความฝันเนี่ยเป็นตอนกลางคืนครับคุณพ่อเดินไปเนี่ยไปเจอ เด็กอายุประมาณ1ฟุตก็คือ
สูง1 ฟุตนี่แหละ
ครับสูงประมาณ1ฟุตครับ1ฟุตนี่คือ100เซนติเมตรเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
ว่าเป็นผีเด็กว่าซั่นบ่แม่นคนไหนว่าเป็นผี
ครับ
เด็ก
อืม
ได้ถามเด็กเพิ่นก็บ่บอกหายวับไปเลย
ครับ
แล้วอู้ผีหลอกตัวนี้ว่า
ก็คือคุณพ่อนะครับเจอเด็กครับแล้วก็ถามเลข แล้วก็เด็กเขาไม่บอกเขาไม่ยอมบอกครับแล้วก็หายตัวไปเลย
บ่บอก บัดนี้กลายเป็นคนใหญ่
ครับคราวนี้อ๋อเด็กนี่กลายเป็นคนโต
มันหายไปแล้วกับมีคนใหญ่มาก คนแก่
ครับ
มาแทน
อ๋อ
ในสถานที่แห่งเก่านั่นแหละ
ครับแปลว่าเด็กน้อยหายไปแล้วก็กลายเป็นคนแก่
คนแก่
โผล่ขึ้นมาให้พ่อเห็นแล้วเพิ่นก็เว้าว่า
แม่น เพิ่นว่าคันอยากฮู้เลขมันนี่สิบอกเพิ่นว่า
ครับ
6446จบเพิ่นว่าจังซี่
แค่นี้เนาะพ่อ
เพิ่นว่าจังซั่นนี่
ครับคือคุณพ่ออ้วนก็ได้แนวทางมากคือเลข6446ครับท่านผู้ชม
เพิ่นกลับให้เลยได้
เป็นเลข2ตัวเท่านั้นเองครับ ตัดนำไปซื้อเลขก็ง่ายเนาะพ่อเนาะ
ง่าย
ถ้าผิดก็ บ่เสียเงินหลาย
บ่
คันถือก็ถือเลย
คือกระทึกเลยแต่เพิ่นบอก6446จบเพิ่นว่า
ครับบ่หลายตัว 46จบ ครับคือตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ไม่ต้องมากเรื่องเพิ่นว่า
ครับนี่ครับท่านผู้ชมผมเขียนไว้ให้ครับ6446ครับให้ระวัง 94 ด้วยครับ 9449 ด้วยเนาะครับท่านผู้ชมครับฝันพ่ออ้วนครับโค้งสุดท้ายครับ ก็พิจารณาดูครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ฝันนี้คุณพ่อฝันช่วงกลางวันครับท่านผู้ชมครับ
ฝันกลางวัน
เห็นคุณพ่อบอกว่าเวลาพ่ออ้วนฝันกลางวันนี่ค่อนข้างที่
ดู โอ้90%พุ่นละเปอร์เซ็นต์ที่มันออก
ก็คือจากตัว
มันเคยเหรอ
ประสบการณ์ของตัวของพ่ออ้วนที่ผ่านมาแม่นบ่ครับ
แมน
แล้วฝันกลางวันฝันมันเป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนนำเนาะพ่อเนาะ
แมน
ครับ ครับ แต่คุณพ่อก็ยังยืนยันว่าคนที่บอกเลขนั้นมันน่าสิเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
แต่บ่ฮู้จักเพิ่นดอก
ครับ
บ่ฮู้จักเพิ่นเลย
ครับ แต่เห็นในความฝันเนี่ยคือเป็นผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่าเพิ่นบอกเสียงดังฟังชัดเลยว่าซั่นเถาะ
เนาะพ่อเนาะ
เพิ่นว่า6446เท่านั้นบ่ต้องไปซื้อหยังเพิ่นว่าแค่นี้จบเพิ่นว่า
หลังจากนั้นเพิ่นก็หายไปบ่ครับพ่อ
หายไปเลย
ครับครับโอเคครับ คุณพ่อ มักบ่ครับเลขนี้ครับ
มวยมากันแล้วเขียนไว้แล้ว
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้หรือยังครับพ่อ
ยัง
ปกติแล้วพ่ออ้วนสิบ่ซื้อเนาะที่บอกผมส่วนมากสิให้คุณแม่เป็นคนซื้อ
บ่ซื้อเลข แมน
ครับครับโอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะพ่อแล้วมีเลข
แค่นี้
มักอีกบ่ครับเพิ่มเติมบ่มีแล้วเนาะพ่อ
บ่มี
ก็คือยึดเอาตัวที่เพิ่นบอกเนาะ
มีแค่นี้ แมน
ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับความฝันของคุณพ่อก็มีประมาณนี้ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับที่รับชมคลิปนี้เนาะครับ ก็ ขอให้นำตัวเลขไปซื้อก็ขอให้ถูกขอให้โดน ขอให้ได้เงินได้ทองกันทุกคนทุกท่านครับ สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณพ่ออ้วนด้วยเนาะพ่อเนาะครับพ่อมีอย่างสิบอกเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
ครับ บ่มีหยังดอกขอให้ FC ยังมีโชค ให้ถูกเลขถูกหวยสุคนว่าเลขตัวนี้ค่อนข้างสิมั่นใจประมาณ 90% นะ
ครับ ก็ขอให้ ออกตรงๆเนาะพ่อเนาะ
แมน
ครับ FC เพิ่นสิได้มีโชคมีลาภนำ
แต่มันเป็นเลข2โต
ครับ
หรือ3โตก็แล้วแต่ได้ไปตัดเหตุเอาจังไดก็เฮ็ด
ก็คือคุณพ่อให้เลขมา
แต่เพิ่นบอกแค่นี้นะ
6446เนาะเพิ่นคือเพิ่นเว้านี่ครับท่านผู้ชมเพิ่นเว้าต่อกันเลยว่า6446ครับ
แมน
บ่แน่อาจสิเป็น446หรือว่า644อะไรทำนองนี้เนาะพ่อเนาะถ้าเลข3ตัว
บ่ฮู้เพิ่นว่า 6446จบเพิ่นว่า
ครับ
จังซั่น
โอเคครับ
นี่สิเป็น446นี่644ก็บ่ฮู้ดอก
ครับ
ตัวนี้แต่เพิ่นบอกแค่นี้นะ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับพ่อคร
ครับสวัสดีครับ
ับขอบคุณครับ